สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามMAYU799 ทำนายทายทัก วันนี้เราก็จะมาทำนายดวงชะตาของ 12 ราศีนะคะ ในหมวดหัวข้อที่ 2 ในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ อนาคตความรัก เราจะมาเจาะความรักทุกสถานะในหมวดหัวข้อที่ 2 นี้นะคะ จะเป็นการทำนายความรักในอนาคต สั้นๆนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่ที่ทำนายเนี่ย เปิดดูช่วงไหนก็เช็คได้เลยไปจนถึงประมาณเดือนพฤษภาคม นะคะ ในที่นี้เราจะมาดูชาวราศีธนู ชาวธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 15 มกราคม ราศีนี้จะเป็นธาตุไฟ ลัคนาราศีดูได้ แม้กระทั่งคนที่มีวันที่เกิดไม่แน่นอน แต่ถ้าคุณเกิดอยู่ในช่วงเดือนธันวาคม คุณยึดชาวธนูได้เลยนะคะสำหรับMAYU799 ไม่ต้องซีเรียสกับการดู เป็นการทำนายโดยรวมๆนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง ถ้าเกิดว่ามีความรักดีอยู่แล้ว มาดูเป็นแนวทางไปดูซิเป็นอย่างไรบ้าง เจอเรื่องราวดีมีความสุขแฮปปี้ไป นะเจอเรื่องราวที่มันเป็นปัญหา ตั้งรับกับมันคอยที่จะแก้ไขก็แล้วกันนะคะ อย่าจริงจังอย่าซีเรียสกับการดูนะคะ นี้เรามาดูซิว่าสถานการณ์ความรักของความรักความสัมพันธ์อนาคตความรักของชาวธนูเป็นอย่างไรบ้าง ช่วงนี้ชาวธนูอยากเริ่มต้นชีวิตตัวเองใหม่นะในเรื่องของความรัก นะบอกได้เลยอยากทำอะไรเพื่อตัวเองในเรื่องของความรัก อยากเริ่มต้นที่ดี อยากเริ่มต้นใหม่ในการ ที่จะมีความรักใหม่ไปนู่นก็ได้ หรืออยากเริ่มต้นปรับเปลี่ยนแปลงตัวเอง นะอยู่แล้วมันก็ทุกข์อยู่แล้วมันก็ทนอยู่แล้วมันก็เจ็บ ในบางท่านนะคะเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะท่านไหนมีความรักดีก็ผ่านไปอย่าซีเรียสนะ ในบางท่านเหนื่อยมากกับการที่จะมาช่วงชิงกับการที่จะมา เดินทางไปมา หาสู่เดินทางไป นะคะ ไปพบกับคนรักหรือรอคอยการเดินทางของคนรักจน เหนื่อย บางท่านอาจจะมีเงื่อนไขเยอะกับคนรักจนเกินไป นะในสถานการณ์จึงเป็นอะไรที่ต้อง เหมือนกับในบางท่านเนี่ยเหมือนกับยังคิดถึงเรื่องราวเดิมๆเรื่องราวในอดีต ซึ่งไม่สามารถตัดใจได้ แต่ก็อยากจะเริ่มต้นใหม่กับใครสักคน อยากทำเพื่อตัวเองละ จริงๆแล้วนะชาวธนูเนี่ยบอกได้เลย รู้ทันนะรู้ทันคนรักหมดทุกอย่าง รู้คุณทำอะไรผิด รู้อะไรคุณผิดต่อฉัน นะรู้หมดแต่ว่าจะเก็บเงียบไว้ก่อน ไม่ค่อยจะขัดใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆนะอะไรที่ยอมได้ก็ยอม เป็นคนที่พูดจาดีนะกับคนรัก ในบางท่านนะที่อาจจะพูดจาแบบดีใจเย็นว่างั้นเถอะ คบได้นะ เป็นใครเป็นแฟนก็มีความจริงใจคบใครแล้วคบอย่างจริงจัง คบค่อยเป็นค่อยไปก็คือไม่ได้คบหลอกๆอ่ะ คบก็อยากจะคบจริงๆจังๆจังๆอ่ะ มีความโรแมนติก มีความโรแมนติกกับคนรัก ก็คือแบบที่ตัวเองอยากจะทำนะหมายถึงว่าโรแมนติกสมมติว่าอยากทำอันนี้ให้เซอร์ไพรส์ก็ทำเนี่ย มีความรู้สึกอยากทำให้คนรักพอใจ แต่ไม่ใช่ประมาณว่าจะต้องมา อีอ๋อปะเนาพนอกันตลอดเวลานี่มันไม่ใช่เพราะชาวธนูเขาจะให้อิสระกับคนรักอยู่ นะหรืออยากจะมีอิสระในตัวเองอยู่ ในบางครั้งนะ มันจึงดูเป็นในลักษณะที่ดูเหมือนกับว่ามันห่างเหินกัน นะโดยเฉพาะช่วงนี้นะเนี่ยการให้อิสระหรือมันจนดูเหมือนห่างเหินกันไป คนรักก็รู้นะว่าทำอะไรผิดหรือแม้กระทั่งชาวธนูในบางท่านนะ ในลักษณะของมีความรักที่ผิดหรือพูดจาโกหกกับคนรัก นะมันจึงเป็นอะไรที่เหนื่อยแม้กระทั่งการไปเกี่ยวข้องกับอบายมุขก็ตาม นะมันเหน็ดเหนื่อยในการตัดสินใจเงื่อนไขต่างๆที่ตั้งร่วมกัน บางทีเขาก็ไม่อาจสามารถที่จะทำได้ตามใจเรา มันเป็นอย่างนั้น แล้วก็ชาวธนูเองก็เป็นคนที่ไม่อยากจะ อะไรมากมายตลอดเวลามันก็เลยทำให้คนรักเนี่ย มีปัญหาในลักษณะที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวผิด ผ่านไปเป็นเรื่องต้องทะเลาะกัน แต่ความสัมพันธ์เนี่ยมีการพูดจากันนะมีการพูดจาหรือตกลงการพูดจากันด้วยดี นะแต่พูดมากขึ้นนะช่วงนี้พูดมากขึ้นนะพูดกันมากขึ้นผ่านไปถึงขั้นทะเลาะเลยแหละ นะคะในอนาคตข้างหน้านี่บางท่านนะอาจจะมองหาก็คืออยากจะเริ่มต้นใหม่อยากจะหาความสงบสุขในเรื่องของความรักแล้ว นะมันรู้สึกทุกข์ใจมากรอโอกาสดีๆรอโอกาสที่จะให้พ้นจากความทุกข์ที่มันรู้สึกเป็นกังวลมันเหงามันเศร้ามันคิดถึงมันรอคอยมันอยากจะจบแล้วไม่อยากจะ คือรอไปแบบมีเป้าหมายก็นั่น ก็ไม่ว่ากันแต่รอไปแบบเคว้งคว้างมันจะประสบความสำเร็จหรือไม่เนี่ยเป็นอย่างนั้น นะคะ ในสถานการณ์ของคนที่มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วเนี่ย ในบางท่านนะอาจจะออกปลีกวิเวกนะออกบวชหรือปฏิบัติธรรมด้วยซ้ำไปหรือบางท่านก็ไปมาเดินทางไป สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ขอพรในเรื่องของความรักให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นว่าเล่นเลยล่ะช่วงนี้ นะอยากมีความสงบ บางทีเบื่อบางท่านจบนะแยกกันอยู่ไป บางท่านถึงขั้นแยกกันอยู่ไปเลยแต่ยังมีเงื่อนไขที่มีต่อกันและกัน นะเพราะปัญหาการ มีปัญหามือที่สามเข้ามาในลักษณะของความรักที่ผิดนะคะเข้ามาเกี่ยวข้อง นะแต่ก็ยังคิดถึงกันอยู่นะมันก็เลยเป็นเรื่องราวที่ ยังมีภาระผูกพันกัน นะชาวธนูเองอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ จะอยู่กับครอบครัวอยู่กับลูกหรืออะไรก็ตามหรืออยากไปในทางสายธรรมเนี่ยก็คืออยากเริ่ม ชีวิตที่ดี ชีวิตที่มีความสุขสงบให้กับตัวเองนะ แต่ในความสัมพันธ์กับคนรักก็ยังมีการพูดคุยกันอยู่ นะคะมีการแบบอาจจะมีเงื่อนไขข้อตกลงเรื่องการรับผิดชอบนะในบางคู่นะ บางท่านอาจโดยเฉพาะบางท่านอาจจะมีแฟนไกลไกลกันถึงต่างประเทศก็มี นะคะ นี่แหละมันก็เลยเป็นมีข้อตกลงร่วมกัน นะเพราะฉะนั้นคนรักบางท่านนะคนรักอาจจะต้องระมัดระวังตัวเองมากขึ้น กับเงื่อนไขที่ตั้งโดยเฉพาะคนที่คบกันหรือเป็นแฟนกันถือว่ายังรักกัน เป็นคู่ครองที่ดีต่อกันอยู่นะชาวธนูในช่วงนี้คนที่คบกันนะคะ คบกันหรือเป็นแฟนกันเพราะยังเก็บหอมรอมริบยังมีการลงทุนร่วมกันมีกิจการหรือมีธุรกิจหรืออะไรก็ตามที่เป็นผลประโยชน์ร่วมกันแม้กระทั่งการเก็บเงินที่จะมาสร้างฐานะสร้างครอบครัวนี่อยากเริ่มต้นที่ดีแล้วนะชาวธนู ในช่วงนี้จึงเป็นอะไรที่มีข้อตกลงกันมากหน่อย นะคะว่าจะเอายังไง รู้สึกหลังๆนี่เปลี่ยนไป เป็นอย่างนั้นนะ รู้สึกหลังๆนี่เปลี่ยนไป คนรักก็ระมัดระวังตัวเองมากขึ้น เพราะอาจจะเป็นในลักษณะของการไปเกี่ยวข้องกับอบายมุขหรือมีความรักที่ผิดเข้ามานะก็คือคนที่มีเจ้าของอะไรมาเกี่ยวข้องหรือตัวเองปันใจไป มันทำให้มีปัญหาระหองระแหงกันนะช่วงนี้คนที่คบกันเป็นอย่างนั้นชาวธนู วันระหองระแหงกันอาจพานอาจจะทะเลาะกัน เนี่ยหรือมีเรื่องราวที่จะต้อง ปกปิดคนรักหรือพูดไม่จริง เป็นอย่างนั้น หรือเงื่อนไขที่ตั้งร่วมกันจะเอายังไงถ้าเกิดมันเกิดปัญหาขึ้นแล้วคุณจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะมาตกลงกัน เนี่ย มันเลยเป็นอะไรที่เด็ดขาด เป็นอะไรที่ต้องแบบ ไม่ไว้ใจกัน ในอนาคตนี้ไม่ไว้ใจกันมันจึงมีอะไรกังวลใจ โดยเฉพาะคนที่อยู่ไกลกันเนี่ย ไกลกันมากจนถึงต่างประเทศมีความรู้สึกทรมานจิตใจมากอดทนรอคอยมีความเหงา มีความว้าเหว มีความรู้สึก ระแวงในสิ่งที่ มันกลัวมันจะเกิดปัญหาในลักษณะของ มีคนอื่นเข้ามานี่แหละแล้วคนรักอย่างไรก็ตามนะคนรักของชาว ธนูที่คบกันหรือเป็นแฟนกันในช่วงนี้ ถึงแม้จะมีปัญหาทุกข์ใจหรือระแวงนะ เขาพยายามที่จะระมัดระวังตัวมากที่สุดเพื่อไม่อยากให้คุณไม่อยากให้แบบมีปัญหาในเรื่องของความรักเนี่ยพยายามระมัดระวังมากนะแต่ก็เหนื่อยเหมือนกันอยากให้อุปสรรคปัญหามันผ่านไป นะคะเก็บหอมรอมริบมีผลประโยชน์ร่วมกันเก็บเงินร่วมกัน เนี่ยจะสร้างอนาคตร่วมกันเนี่ย มีเงื่อนไขคุณจะต้องอย่างโน้นอย่างนี้ อนาคตมีโอกาสที่จะ ตกลงกันหรือว่า ใช้สติปัญญานะก็คือ อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ บางท่านนี่ก็เหงามาบางทีรอ บางที มันทุกข์ใจในช่วงนี้นะ รอโอกาสที่จะให้ปัญหาต่างๆมันผ่านพ้นไปเนี่ยอยากสงบสุข แต่อย่างไรก็ตามนะยังถือว่าเป็นคู่ครองที่ดีต่อกันเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ยังเป็นคนรักที่ดีต่อกัน นะอยากจะเริ่มต้นใหม่นะปรับเปลี่ยนนะถ้าเกิดเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากชาวธนูเอง ก็อยากจะเริ่มต้นใหม่อยากจะแก้ไข นะคะอยากจะทำให้ความรักดีขึ้นนะปรับปรุงตัวเองแม้กระทั่งคนรักก็เถอะเนี่ย เรามาระวังแล้วก็มีการพูดจากันมากขึ้นที่จะแก้ไขจะทำยังไงชีวิตความรักถึงจะมีความสุข อย่างไรก็ตามนะมันเป็นช่วงนี้นะคะ เพราะนั้นรู้สึกว่าปัญหามันเกิดขึ้นในลักษณะของ ทุกข์ใจรอโอกาสดีๆรอปัญหาให้มันผ่านพ้นไปมีความกังวลใจมีความระแวงในลักษณะระแวงซึ่งกันและกันเนี่ย นะ มันจึงเป็นอะไรที่เหนื่อยมากสำหรับชาวธนู แล้วเงื่อนไขที่ตั้งร่วมกันเนี่ย เวลามีปัญหาเนี่ยมันมักไม่ทำตามเงื่อนไข พอมีปัญหาทะเลาะกันหรือแยกกันไปอยู่สักระยะหนึ่งเนี่ย ก็ยังคิดถึงกัน มีโอกาสที่จะมีปัญหา เขาเรียกว่า ต่างคนต่างอยู่สักระยะหนึ่งแต่ยังไม่ถึงขั้นตัดขาดนะคะสำหรับคนที่คบกันเนี่ย ยังคิดถึงกันอยู่นะเพราะว่ารอโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองก่อนถึงจะมาดีอย่างเงี้ยถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงตัวเองก็ไม่ต้องมาคุยกันอะไรประมาณนี้นะคะในบางท่านเพราะว่ายังไม่ถึงเกณฑ์ที่จะ มันก็หมิ่นเหม่เหมือนกัน บางครั้งนะชาวธนูเองหรือคนรักเองก็เถอะ นะ ถ้าปัญหามันไม่ลงตัวต่างคนก็อยากไป คือออกไปหา เริ่มต้นชีวิตของตัวเองใหม่ไปหาใครคนใหม่ก็ได้ตามที่ตัวเองปรารถนาแต่มันทำไม่ได้เพราะมันยังคิดถึงกันอยู่มันยังไม่ตัดขาดจากกันได้นะมันจึงเป็นช่วงระยะนี้นะคะเพราะฉะนั้นมีโอกาสก็ไปทำบุญร่วมกันนะคะทานศีลภาวนานะคะอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรแผ่เมตตา ให้ตัวเองด้วยจะได้มีความสุขในเรื่องของความรักมันเป็นช่วงระยะนี้นะ จะระหองระแหงกันหน่อยนะคะ ชาวราศีธนูไม่ว่าจะเป็น คนที่มีครอบครัวหรือคนที่คบกันเนี่ย มีเรื่องราวระหองระแหงกันแบบ ค่อนข้างจะ มากวิตกกังวล ส่วนหนึ่งแต่ก็ยังตัดไม่ขาด นะคะสำหรับคนที่คบกัน คนที่มีครอบครัวนี่หนักเข้าถึงขั้นออกบวชเลยนะถือศีลปฏิบัติธรรมนั่นถึงขั้นแยกกันอยู่ไปเลย แต่คนที่คบกันเนี่ยยังถือว่า หมิ่นเหม่นะคะ ถ้าปรับเปลี่ยนตัวเองได้ก็สามารถที่จะมาเดินเส้นทางชีวิตด้วยกันได้ เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นเพราะถือว่ายังมีอะไรหลายๆอย่างที่ยังสร้างร่วมกันอยู่ มีอาจจะเป็นการลงทุนร่วมกันอาจจะเป็นการเก็บหอมรอมริบเพื่อจะแต่งงาน นะหรือเก็บเงินเพื่อจะสร้างอนาคตสร้างบ้านซื้อบ้านซื้อรถอะไรอย่างนี้ร่วมกันอยู่ มันเป็นอย่างนั้นมันเกินเป็นอะไรที่เหนื่อยเพราะฉะนั้นคนรักเขาก็จะระมัดระวังให้ตัวเองมากคือปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ เริ่มต้นที่จะ ปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่นะไม่ว่าจะเป็นชาวธนูหรือคนรักก็ตามในเมื่อมันมีปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้จึงเป็นอะไรที่พูดกันเยอะหน่อย นะคะสำหรับชาวราศีธนู แต่อย่างไรก็ตามนะคะมันเป็นระยะสั้นๆนี้นะคะ ส่วน สถานการณ์ของคนโสด คนโสดจริงๆแล้วบางท่านเพิ่งจะจบหมดเวรหมดกรรม กับความรักเดิมๆนะแต่ก็ยังไม่วายคิดถึงอยู่แต่ก็จะพยายามตัดใจ นะ มันผิดหวังมันพังจากความรักมาเนี่ยพูดได้เลยคนโสดเนี่ยอยากเริ่มต้นกับใครใหม่และอยากมีความรักใหม่เข้ามาอยากจะ ปักหลักใครสักคนนะ ที่จะมาเติมเต็มความรักที่มันขาดหายไปเนี่ยชาวธนูที่เป็นโสดเนี่ยอยากมีคนเอาอกเอาใจ เพราะอะไรสิ่งที่ผ่านมารู้สึกมันพัง มันหมดเวรหมดกรรมไปหมาดๆเนี่ยนะชาวธนูในบางท่านนะคะ หรือเจ็บปวดผ่านการผิดหวังกับคนรักมาเนี่ย แต่ในใจก็ยังมีคิดถึงอยู่บ้างนะคิดถึงคนเก่าอยู่บ้าง แต่การเดินทางครั้งนี้ มันเป็นการเดินทางที่จะพิสูจน์หารักแท้ <laughs> ว่างั้นเถอะพิสูจน์หาคนรักที่จริงใจ ที่จะจริงจังกับใครและชาวธนูมันเป็นอย่างนั้นเริ่มละอยากจะเริ่มต้นแล้วคนที่คุณมองเนี่ยคุณมีความรู้สึกว่า เขาอาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณนะแต่คนที่เข้ามาเนี่ยนะที่คุยอยู่เนี่ย เขาระมัดระวังตัวเองมาเขากลัวโดนหลอกเขาเคยโดนหลอกมาเยอะ เขาเหนื่อยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการคุยกับคนคนนี้นะ เป็นการระมัดระวังตัวเองมากเลย เพราะเขากลัวโดนหลอกจริงๆด้วยเนี่ยนะกลัวมากเลยคนที่เข้ามาคุยกับชาวธนูนี่คนโสดเนี่ย ความสัมพันธ์คุยเก่งมากทั้งคู่เลยคุยกันแบบเหมือนถูกคอกันมากๆเลยบางท่านอาจจะอยู่ไกลถึงต่างประเทศนะคุยกันแบบสงบสงบคุยกันแบบราบเรียบให้โอกาสรอคอยอ่ะ คือไม่บูมบ่ามไม่คือให้อิสระในการพูดคุยอ่ะว่างั้นเถอะแต่ในความสัมพันธ์อนาคตจะค่อยเป็นค่อยไปนะ ต่างคนก็ต่างกังวลอยู่ว่า จะดีไหมจะโดนหลอกไหมเขาจะเป็นคนยังไงอ่ะอะไรประมาณนี้ นะคะในลักษณะของคนโสด เนี่ยโดยเฉพาะคนที่อยู่ไกลกันถึงต่างประเทศแต่ที่แน่ๆอยู่ทางไกลแน่นอนคนที่คุณคุยเนี่ยไกลมาไกล นะคะ คนใกล้ๆตัวมักมองไม่เห็นคุณค่าหรอกเขาบอก <laughs> นะคะชอบมองไปคนที่อยู่ไกลๆตัวนะ เป็นอย่างนั้นนะคะ แต่ว่าก็จะค่อยๆพัฒนานะคะ เนี่ยค่อยๆดีขึ้นเพราะว่าต่างคนต่างระแวงกันอยู่ไม่ไว้ใจบอกได้เลยไม่ไว้ใจชาวธนูเองก็เถอะ มีความรู้สึกผิดหวังมาก่อนนะอยากเริ่มต้นนะมอง อยากเริ่มต้นมากๆเลยอยากมีความรักที่ดีเข้ามาแต่ใจหนึ่งก็ยังระมัดระวังคือใจหนึ่งก็ยังมีเรื่องอดีตที่ ยังตัดไม่ขาดอยู่แต่ก็จะพยายามตัดให้ขาด นะคะ คนที่เข้ามาก็ระมัดระวังตัวเหมือนกันกลัวโดนหลอกนั่นแหละเพราะนั้นแสดงความจริงใจ นะการที่จะคุยกับคนนี้ต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจจริงใจคุยกับเขา นะความสัมพันธ์ถือว่าคุยกันไปได้ดีมากๆนะ มีการลูบหยอดมีอะไรพูดจาดีชาวธนูก็เป็นคนพูดจาดีนะ พูดจาดี นะเพราะนั้นอนาคตจะค่อยเป็นค่อยไปนะคะไม่ต้องรีบร้อนมันยังไม่ มันจะค่อยเป็นค่อยไปในความรักของคนโสด นะคะสำหรับการทำนาย ความสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์อนาคตความรักนะคะของชาวราศีธนู ก็คงไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไม่ชอบผ่านไปนะคะอย่าซีเรียสกับการดูส่วนคนที่ชอบกันเหมือนเดิมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อ จะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ท่านได้เช็คดวงอีกในคราวต่อไปนะคะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ